เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับคันนี้ สีสันเงางามครับสวยรอบคันที่สำคัญผ่อนได้ด้วยนะครับ ดาวเพียง 2,900 บาท ผ่อนเพียง 2,600 บาท 60 งวดเท่านั้นครับ เครื่องดีมากครับ ไม่เคยแก๊สแอร์เย็นครับ สีสวย ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำสภาพภายในก็ยังสวยงามครับ เครื่องเกียร์ดีไม่มีกระตุกช่วงล่างแน่นๆนะครับคันนี้นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนนะครับ ผ่อนเบาๆด้วยครับ รีวิวดูรอบคันก่อนนะครับ สีสวยเงางามครับล้อแม็กยางดอกดีครับ ภายในเป็นหน้าต่างไฟฟ้า เบาะผ้าครับ เบาะผ้าทางหน้าหลังสวยสะอาดไม่ขาดไม่โทรมนะครับ เกียร์ออโต้ ห้องเครื่องนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาเรียบๆเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีรอยซ่อมไม่มีรอยชนหนักนะครับ Nissan Sunny Neo ครับผมเครื่อง 1,600 ซีซีคันนี้นะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับรอบๆคันนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม คันนี้พิกัดดูรถอยู่ที่เมืองอำนาจเจริญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ